สวัสดีค่ะเด็กๆ ภาคเรียนคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ ในหนังสือเล่มสีม่วง เด็กๆเปิดไปทำงานต่อเลยในหน้าที่ 186 แล้วก็ 187 มาดูหน้าที่ 186 กันค่ะ ในข้อที่ 1 จำนวน 12 บวกกับ 6 มีอยู่ 12 บวกกับอีก 6 จะรวมกันแล้วได้เท่าไหร่ เด็กๆเอา 12 ไว้ในใจนะคะ ชูขึ้นมาอีก 6 นิ้วนับต่อไปเลยค่ะ 12 แล้วก็ 13 14 15 16 17 18 คำตอบคือ 18 จิ๊กซอว์สีเขียวกับสีน้ำเงินรวมกันทั้งหมดมี 18 ชิ้นค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ใหญ่นะคะ ข้อ 1 ย่อย จำนวน 15 บวกกับ 4 เอา 15 ไว้ในใจ ชูขึ้นมาอีก 4 นิ้วค่ะ 15 แล้วก็ 16 17 18 19 19 มี 1 กับ 9 ข้อที่ 2 5 บวกกับ 12 12 มากกว่าเอา 12 ไว้ในใจ ชูขึ้นมาอีก 5 นิ้ว 12 แล้วก็ 13 14 15 16 17 17 มี 1 กับ 7 ต่อไปในหน้าที่ 187 ค่ะ จำนวน 13 บวกกับ 6 เด็กๆเอา 13 ไว้ในใจ ชูขึ้นมาอีก 6 นิ้ว 13 แล้วก็ 14 15 16 17 18 19 19 มี 1 กับ 9 ข้อที่ 2 5 บวกกับ 12 ถ้าเราแยกส่วนย่อยออกมา มี 10 บวกกับ 2 เท่ากับ 12 เพราะฉะนั้น ได้ 10 เขียน 10 ไว้ที่หลัก 10 ค่ะ เสร็จแล้วเอา 5 มารวมกับ 2 เท่ากับ 7 คำตอบข้อนี้ก็คิดง่ายๆคือ 17 ค่ะ ไปดูข้อที่ 3 5 บวกกับ 11 11 แยกส่วนย่อยออกมาคือ 10 บวกกับ 1 หลัก10เขียนไว้ข้างหน้า 5 บวกกับ 1 มีค่าเท่ากับ 6 ข้อนี้ได้คำตอบคือ 16 ค่ะ ข้อที่ 4 11 บวก 7 แยกส่วนย่อย 11 แยกออกมาได้ 10 บวกกับ 1 ด้านหลังคือ 7 เอามารวมกับ 1 ได้ 8 เขียนไว้ที่หลักหน่วย และเอา 10 มาเขียนไว้ที่หลัก 10 ค่ะ เด็กๆลองไปทำแบบฝึกหัด2หน้านี้ดูนะคะ สำหรับคาบนี้สวัสดีค่ะ